สวัสดีครับ อยู่กับช่องของลุงทิศเนาะครับเนาะเนี่ย ตอนแรกมาบรรยากาศ ที่เย็นๆจังหน่อย ลุงทิศก็ได้ถ่ายนะครับถ่ายบรรยากาศออกไปเบิ่ง ด้านหลัง ออฟฟิศเนาะครับเนาะทีมงาน เพิ่นก็ได้พากันซ้อมร้องเพลงเล่นนะครับ เนาะทีมงาน แดนเซอร์ แสงทองฟินแลนด์นะครับเพิ่นก็ได้ซ้อมเพลง เล่น ครับเพิ่นก็ม่วนซื่นหัวแซวอยู่เนาะครับเนาะ อยู่ด้านหลังนะครับเพิ่นก็ซ้อมเต้นซ้อมหยังอยู่ด้านหลังวันดอกครับ เนี่ย ทีมงานเฮาก็ดีนะครับเนาะ ผมก็ได้ถ่ายไป ให้เบิ่งแป๊บหนึงนะครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเข้าใกล้หรอกครับอยู่ ไกลๆครับประมาณเส้นหนึ่งเนาะครับเนาะประมาณเส้นหนึ่งครับอยู่ห่างกัน นั่นล่ะ ผมก็ได้ถ่าย ให้เบิ่งว่าทีมงานเฮา ครับอยู่จังไดนะครับอยู่จังไดเนาะครับเพิ่น โศกเศร้าบ่นะครับ <laughs> บ่มีครับบ่มีโศกเศร้าเนาะครับเนาะแนวกินก็บ่ได้อึดนะครับแนวกินก็บ่ได้อึดบ่ได้อยากคือเก่านะครับเพราะว่าทางด้าน FC เพิ่นก็ส่งนั่นส่งนี่เข้ามานะครับส่งนั่นส่งนี่เข้ามาครับ บ่อึดนะครับบ่อึดเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็น อาหารแห้งแหน่พวกเป็น มาม่าเป็นอันนี้เนาะครับเนาะเครื่องเสริม บำรุงกำลัง นะบ่อึดครับแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ ทีมงาน FC เฮานะ เพิ่นก็ส่งมาให้ทีมงานเฮาเนาะครับเนาะนะ ก็ขอบบุญขอบคุณ FC เนาะครับเนาะ อันส่งนี้มาให้ทีมงานเฮาวันดอกช่วงเวลา เนี่ยเวลา <coughs> เกิดสถานการณ์แนวนี้เนาะครับเนาะ กักตัวนะครับกักตัว เป็น <coughs> อยู่อันนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนวันต่อ นี่ไปลุงทิดก็สิ พาไปซองเมืองนะครับเนาะพาไปซองเมืองเขาคือร้องเพลงเขาสอบอยู่ทั้งหลังนะครับแต่ว่าก็สิออกไปอยู่บ่ไกลนะครับไปอยู่ไกลๆเนาะไป ครับ ครับตอนนี้ก็สร้างหน่อยเขามาซองเบิงนะครับมาซองเบิงบ้านพัก
สวัสดีครับ มาซองเบิงกันคนเรียบร้อยพี่น้องเป็นเบิงซอยกันของผมเป็นหูเป็นตาให้บอสพี่น้อง
ครับ ครับ ก็เที่ยวเขามามือละ3เที่ยว4เที่ยวมันแล้วครับ
เบิงซอยกันคุณลุงเนาะ
สร้างหน่อยก็ดีแมน
แม่นเบิงซอยกันนู่นนี่นั่นครับผม
ครับ
ท่านอากาศเริ่มเฮ็ดแล้วพี่น้องเท่านั้น
ครับเริ่มเฮ็ดไปแล้ว ฟังนะ
อ๋อผักขึ้นโค้งแล้วพี่น้องขึ้นโค้งสร้างแล้วเลี้ยวผักสร้างให้เร็วๆ
ครับ เฮ็ด ไว้พอสมควรอยู่
แม่น
นะครับขนาดเฮ็ด2มื้อนั่น
แม่นโอ้เลี้ยวให้มันให้ได้ขึ้นข้าวเดียว
2 มื้อ
ให้ได้ขึ้นเลี้ยวโค้งข้าวเดียวเพราะเหล็กมันได้ออกก่อนนะคุณลุง
แม่นอยู่
ออกแต้มข้าวเดียวแล้ว
มันบ่ยากนะ
โอ้งามเห็นละ
ใส่
นี่
นี่บ่โอ้
งามงามงาม
นี่ครับ กำลัง
เดี๋ยวกำลังสิเลี้ยวพี่น้องหลังหนึ่ง
แล้ว
อันนี้ก็ติด
หลังคาแล้วไปหลังหนึ่งแล้ว
แม่นติดไม้ฝาไปยังเรียบร้อยเขาเดี๋ยวนี่เขาเดี๋ยวกัน
เพราะว่ามันได้เลือกไม้ใส่นะครับเพราะว่าไม้แปลว่า บ้านซื้อบ้านเก่าเขานะครับต้องได้เลือกไม้ใส่ บ่คือว่าเราเลื่อยจากต้นมาเฮ็ดเองเฮ็ดใหม่ๆเลยนะครับ นี่เอาไม้เก่ามันจั่งบ่ขึ้นมอดขึ้นหยัง
ไม่เก่าทน แข็งแล้วแข็งเลยไม่เก่า
เออ
ตัวหมอดบ่กินแล้วนะเบิดเวลากินแล้ว
แม่น เออ มอดกินบ่ได้แล้ว
แข็งแล้วนะ ห้องเตะ
ห้องเต้ไป
ห้องเตะเป็นสิวะดิ
นำตลอดจังว่า
เตะเตะเตะโอ้ยเตะคือเปื้อนเถอะลูกฮะคือเปื้อนเถอะครับ ไปเล่นน้ำมาได้นี่
เออมันไปลงน้ำใส่พุ่น
เล่นน้ำมาได้นี่เตะเปื้อนเถอะลูก น้องเต้เปื้อนมากเลยไปอาบน้ำเลยไป หาแม่ไปหาแม่หาแม่ใส่ไปอันนี้นี่
เป็นกล้องบ่อยากแกล้งปานใดวะ
ว้าย
เนี่ยครับ นะครับเนาะโอ้ขนาด ซ้อมมึงนะครับเนาะซ้อมมา นี่ครับ โอ้ นี่ครับขนาด <laughs> คนป่วยครับยังซ้อมร้องเพลงซ้อมรำอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับผักอยู่ทั้ง หลังนะครับเนาะ เนี่ยครับเป็นทีมงาน แดนเซอร์ นี่ครับก็ตูมแพรวพราวแสงทองนะครับเพิ่นก็ได้ซ้อมนะครับขนาดป่วยยังซ้อมนะครับเอาใจใส่ซ้ำไหนเนาะครับเนาะนี่ครับ
จริงเหรอ ขอบคุณสำหรับตากล้องด้วยนะคะ
<laughs> นี่ครับ
ลมหนาวมาก
<laughs> ครับเดี๋ยวนี้ก็สร้างเพิ่นได้เลิกงานแล้วครับเนาะ เดี๋ยวนี้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบ เรือนไทยนะครับ แต่ว่าเป็นไม้เก่าไม้ที่บ่มีมอดมีปลวกขึ้นเนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ ฟังทางคุณก็ ทีมงานเพิ่นออกจากออฟฟิศนะครับมาตากอากาศนะครับอยู่ ทางร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟเนาะครับเนาะ นี่ครับเป็น ฟางรอบไฟนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็ได้ซ้อมนะครับ ซ้อมร้องเพลงซ้อมอันนี้ครับเนาะเพราะว่า
ต่อไปที่พระรามเก้า
นี่ครับเอาน้ำจิ้มเนาะครับเนาะ น้ำจิ้มไปส่งทีมงานตอนแรกนะครับ ตอนแรกก็เอาน้ำจิ้มไปส่งอีกวันดอก นี่เนาะครับเนาะ เพราะว่า ตอนแรกนี่ ทีมงานเพิ่นสิ กิน แบบว่าเป็นอิหยังซีฟู้ดเนื้อย่างอิหยังนี่นะประมาณนี้นะครับนี่ ลุงทิดก็เลยได้เอาน้ำจิ้มมาส่งไว้ให้ทีมงานนะครับ นี่เนาะครับเนาะ นี่ครับ <coughs> มีไผอยู่บ่นี่เพิ่นอยู่ ทางหลังบ่จัก นี่ครับทีมงานเนาะ ไปย่างหลอบไปทางคนนี้บ่ หลอบไปทางคนนอกครับเนาะ ไปบอกเพราะว่าย่าน มีหมามากินก่อนนะครับหมามาคาบเอาไปก่อนเพราะว่าหมาทั้งนอกเขามาก็มีนะครับ ไก่เตะไอ้หิวนี่มันบ่มาซ่านำหรอกครับ มันบ่นี่ครับ ย่านหมาทั้งนอกนะครับเนาะย่านหมาทั้งนอก นี่ครับ นี่ ทีมงานเนาะ ตากอากาศ นี่ครับ ครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนแรงลม ครับลมหนาวครับลมหนาว นี่ครับทีมงานเพิ่นก็ได้มาซ้อมอยู่ทาง หลังพี่ละครับ นี่นะครับเนาะ นี่ครับ ลุงทิดก็ได้ถ่ายบรรยากาศตอนแลงให้ เบิ่งเนาะครับเนาะลุงทิดก็ จักสิถ่ายแนวใดวันเถาะลุงทิดก็เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆวันเถาะนี่เนาะครับเนาะ เพราะว่า ลุงทิดก็มีแต่ ส่งข้าวส่งอันนี้ทีมงานนะครับ ก็ลางเที่ยก็ได้เข้าไปหาซื้ออาหารนะครับเข้าไปหาซื้ออาหาร เอาเฮ็ดให้ทีมงานเนาะครับเนาะบ่ให้อึดบ่ให้อยาก แล้วแต่ลางมื้อเพิ่นก็อยากนั่นอยากนี้เพิ่นก็ได้ LINE มาบอกนะครับ มื้อนี้สิเปลี่ยนอาหารแนวใดแนวใดนะครับ นี่เนาะครับเนาะ เพราะว่า ทีมงานเราพักอยู่ นี่ครับพักรักษาตัวอยู่นี่ก็อยู่ประมาณ11เนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นออกไป อยู่โรงพยาบาลสนามก็มี แบบว่าอาการสิหนักแน่นะครับก็ได้เข้า โรงพยาบาลเนาะครับเนาะ นี่ เป็นอาการเป็นอันนี้นะครับเพิ่นก็คือจั่งหาวม่วนซื่นอยู่ครับแนมเบิ่ง ครับเพิ่นก็ได้ร้องเพลงร้องหยังหัดซ้อมเต้นนะครับปกติธรรมดาอยู่วันเถาะผมไปส่องเบิ่งนะครับเนาะ ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าจะพ้อกับลุงทิศใหม่เนาะ ครับผมบ๊ายบายครับ